JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกันกับครูนัทอีกแล้วนะคะสำหรับในรายวิชาอาเซียนศึกษานั่นเองนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดนะคะวิชาอาเซียนขึ้นมานะคะเราจะใช้เล่มนี้เล่มเดิมนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมสมุดนะคะวิชาอาเซียนศึกษาขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะนักเรียนเราก็จะยังอยู่กัน ในหน่วยที่เท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหมคะ เราจะยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะซึ่งเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านอาเซียนนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำความรู้จักนะคะเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเราไปทั้งหมด2ประเทศนะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่ามีประเทศอะไรบ้าง บางคนอาจจะจำได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะจำไม่ได้แล้วดังนั้นนะคะเดี๋ยวคุณนัทขอทวนความรู้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนเนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้ทำความรู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะในประชาคมอาเซียนของเราไปทั้งหมด2ประเทศนะคะนั่นก็คือประเทศบรูไนดารุสลามนะคะแล้วก็ประเทศกัมพูชานั่นเองนะคะเด็กๆซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็ทำให้เรานะคะได้เรียนรู้ว่าชื่อเมืองหลวงของเขาเนี่ยนะคะมีชื่อว่าอะไรที่ตั้งในแผนที่นะคะของประเทศเขาอยู่ตรงไหนรวมไปถึงสัตว์ประจำชาตินะคะสถานที่สำคัญนะคะแล้วก็ ตัวอย่างธงชาตินะคะหรือว่าธงประจำชาติของประเทศนั้นๆนั่นเองนะคะซึ่งประเทศบรูไนดารุสลามนะคะเด็กๆที่เราเรียนกันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีสัตว์ประจำชาตินะคะส่วนสถานที่สำคัญของเขาก็คือมัสยิดโอมาอาลีไซฟุดดินนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่2ที่พวกเราได้เรียนกันไปแล้วนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือประเทศกัมพูชานั่นเองนะคะ ซึ่งประเทศกัมพูชานะคะเด็กๆเขาก็จะมีสัตว์ประจำชาตินั่นก็คือกูปรีนั่นเองนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายกับกระบือบ้านเราเนาะส่วนสถานที่สำคัญนะคะของประเทศกัมพูชาก็จะได้แก่ปราสาทนครวัดนะคะหรือว่านครธมนั่นเอง เด็กๆจำได้ไหมคะว่าชื่อเมืองหลวงของประเทศกัมพูชาคือชื่ออะไรเอ่ย ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณอาจจะทวนความรู้นะคะจากสัปดาห์ที่แล้วให้เนาะสำหรับชื่อเมืองหลวงนะคะของประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีชื่อว่าพนมเปญนะคะดังนั้นกรุงพนมเปญจึงเป็นเมืองหลวงของประเทศกัมพูชานั่นเองนะคะอันนี้เป็นการทบทวนความรู้จากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ต่อมานะคะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็ประเทศลาวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประเทศอินโดนีเซียกับประเทศลาวเนี่ย เขามีที่ตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ มีสัตว์ประจำชาติอะไร แล้วก็มีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ 28 ได้เลยค่ะ เปิดไปหรือยังเอ่ย สำหรับในหน้าที่ 28 ของเรานะคะ เด็กๆก็จะเป็นตัวอย่างแผนที่นะคะ ของประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแผนที่ประเทศอินโดนีเซียกันนะคะ เด็กๆดูในหนังสือเรียนของตัวเองได้เลยเนาะ ซึ่งในหนังสือเรียนนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 28 นะคะ ลักษณะแผนที่ด้านบนนะคะ จะเป็นแผนที่ของประเทศอินโดนีเซีย เด็กๆเห็นตรงแถบสีชมพูไหมเอ่ย แถบสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นแถบพื้นที่นะคะของประเทศอินโดนีเซียทั้งหมดเลยเนาะ เราจะสังเกตเห็นว่าประเทศอินโดนีเซียนะคะ แผ่นดินเขาหรือว่าแผนที่ของเขาเนี่ย มันก็จะกระจายนะคะ แตกเป็นย่อมๆ ซึ่งส่วนเล็กๆเหล่านี้นะคะ นักเรียนก็จะเป็นพวกหมู่เกาะนะคะ ในประเทศของเขานั่นเอง เรามาดูกันนะคะว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ย เขาใกล้กับประเทศอะไรบ้างที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านในประชาคมอาเซียนของเรานะคะ สำหรับประเทศอินโดนีเซียนะคะ เด็กๆเขาก็จะติดกับประเทศสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ประเทศมาเลเซียนั่นเองเนาะ ส่วนด้านบนนะคะ เด็กๆก็จะเป็นแถบของ ประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศเมียนมา ประเทศกัมพูชา แล้วก็ประเทศเวียดนาม ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าประเทศอินโดนีเซียนะคะ เขาจะอยู่คนละฝั่งกับส่วนของประเทศไทยของเรานั่นเองเนาะ แล้วก็ประเทศอินโดนีเซียนะคะ เขาจะอยู่ติดกับมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ส่วนของมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะคะ ซึ่งมหาสมุทรแปซิฟิกคุณครูเคยบอกนักเรียนไปแล้วใช่ไหมลูกว่าเป็นมหาสมุทรนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ของโลกเราเลยนะคะ นักเรียนคะสำหรับประเทศอินโดนีเซียนะคะ เขาก็จะเป็นเกาะเกาะหนึ่งเลยนะคะ เด็กๆ ซึ่งเกาะของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ขนาดเล็กเนาะแยกกัน ซึ่งเกาะนะคะ นักเรียนที่มีชื่อเสียงเลยของประเทศอินโดนีเซียนั่นก็คือเกาะบาหลีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็นิยมไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่าเกาะบาหลีนะคะ นักเรียนมันมีความงดงามนะคะของธรรมชาติ แล้วก็มีน้ำทะเลที่สะอาดแล้วก็สวยงามนั่นเองเนาะ รวมไปถึงนะคะเกาะบาหลีเนี่ยเขาก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ทางวัฒนธรรมอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะ หรือว่า วังนะคะ ของสมัยก่อนต่างๆนะคะ เด็กๆ คุณเสริมความรู้ให้นักเรียนนะคะ เกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียนะคะสำหรับประเทศอินโดนีเซียนะคะ เด็กๆก็จะเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะนะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ มหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขามีเมืองหลวงชื่อว่าอะไรเอ่ย บางคนนะคะอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขามีชื่อเมืองหลวงนะคะ ชื่อว่าจาการ์ตานั่นเองนะคะเด็กๆ หรือว่าเราจะเรียกว่ากรุงจาการ์ตาก็ได้ ซึ่งจาการ์ตานะคะ หรือว่ากรุงจาการ์ตาเนี่ยเขาจะเป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นนะคะ นักเรียนทุกประเทศเนี่ยที่มีเมืองหลวงนะคะ ในประชาคมอาเซียน ก็ไม่มีประเทศไหนนะคะ ที่มีเมืองหลวงขนาดใหญ่เหมือนกับประเทศอินโดนีเซียแล้ว รวมไปถึงกรุงเทพมหานครของเราด้วยนะคะ เราคิดว่ามันกว้างมันใหญ่แล้ว แต่ว่ายังเล็กกว่ากรุงจาการ์ตานั่นเองนะคะ สำหรับกรุงจาการ์ตานะคะ เด็กๆเขาก็จะตั้งอยู่บนเกาะนะคะ เกาะชวาในฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ในอดีตเขาจะไม่เรียกว่าจาการ์ตานะคะ เด็กๆเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งเนาะ นั่นก็คือชื่อว่าปัตตาเวียนั่นเองนะคะ สมัยก่อนเรียกว่าปัตตาเวีย พอมันเริ่มพัฒนามาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เด็กๆเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นชื่อจาการ์ตานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียน เมื่อเราได้ศึกษาแผนที่นะคะของประเทศอินโดนีเซียกันไปแล้วนะคะทำให้เราทราบถึงเกี่ยวกับชื่อเมืองหลวงใช่ไหมลูกของประเทศอินโดนีเซียนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะกรุงจาการ์ตาจะอยู่ตรงนี้นะคะ และทำให้เราทราบได้ว่า มีประเทศเพื่อนบ้านอะไรบ้างนะคะ ที่อยู่ติดกับประเทศอินโดนีเซียนะคะ หน้าต่อมาเด็กๆดูในหน้าที่ 29 ได้เลยสำหรับในหน้าที่ 29 นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพของธงประจำชาตินะคะ หรือว่าธงชาติของประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง สำหรับธงชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ลักษณะของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เหมือนกับธงชาติประเทศอื่นๆเนาะ แต่ว่าธงชาติประเทศอินโดนีเซียนะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นแถบสี2แถบนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะแบ่งครึ่งกันเลยนะคะ นักเรียน แถบสีด้านบนนะคะ จะเป็นแถบสีแดง ส่วนแถบสีด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแถบสีขาวนั่นเองเด็กๆทราบไหมคะว่าความหมายของ สีของธงชาติไทยแต่ละแถบเนี่ย คุณแม่พูดผิดนะ ขอโทษทีนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสีของธงชาตินะคะ ของประเทศอินโดนีเซียเนี่ย แถบสีแดงกับสีขาวมันมีความหมายว่าอย่างไรเอ่ย บางคนนะคะไม่ทราบถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณแอจะอธิบายให้ฟังนะคะ สำหรับแถบสีแดงด้านบนนะคะของธงประจำชาติประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะหมายถึงความกล้าหาญแล้วก็อิสรภาพนั่นเอง ส่วนแถบสีขาวด้านล่างนะคะนักเรียนก็จะหมายถึงความบริสุทธิ์และก็ความยุติธรรมนั่นเองนะคะ นี่ก็คือความหมายของแถบสีบนธงชาติประเทศอินโดนีเซียนั่นเองเนาะ เวลาที่นักเรียนไปวาดธงชาตินะคะ ก็จะวาดค่อนข้างง่าย เนื่องจากว่าธงประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีแถบสีแค่2แถบเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูสัตว์ประจำชาตินะคะของประเทศอินโดนีเซียกันบ้าง เด็กๆคุ้นสัตว์ตัวนี้ไหมคะ บางคนนะคะก็บอกว่าหนูคุ้นมากเลยค่ะคุณแอดเพราะว่าสัตว์ตัวนี้นะคะนักเรียนเราอาจจะเคยเห็นที่ประเทศไทยของเรานั่นเองใช่ไหมคะเขาก็จะอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยสัตว์ที่คล้ายๆกับสัตว์ประจำชาติประเทศอินโดนีเซียนั่นก็คือตัวเงินตัวทองนั่นเองนะคะเด็กๆแต่ว่าสัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียเขาไม่ได้เรียกว่าตัวเงินตัวทองนะลูก รู้ไหมเขาชื่อว่าอะไรคะ เขาชื่อว่ามังกรโคโมโดนะคะเด็กๆ ดังนั้นถ้าใครที่จะไปเที่ยวประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเวลาที่นักเรียนไปเจอสัตว์ตัวนี้นะคะ นักเรียนจะต้องทราบด้วยนะว่าเขาคือสัตว์ประจำชาตินะคะของอินโดนีเซีย มีชื่อว่ามังกรโคโมโดนะคะ ลักษณะก็จะ คล้ายๆกับตัวเงินตัวทองนะคะที่บ้านเราเลยนั่นเองเนาะเขาอาจจะอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะนักเรียนแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นสัตว์ชนิดเดียวกันนั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาดูสถานที่สำคัญของประเทศอินโดนีเซียกันบ้างดีกว่า สำหรับสถานที่สำคัญของประเทศอินโดนีเซียนะคะนักเรียนถือว่า เป็นศาสนสถานนะคะทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญมากนะคะ มีชื่อว่าบุโรพุทโธนั่นเองนะคะเด็กๆซึ่งบุโรพุทโธเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่ นักท่องเที่ยวนะคะเขานิยมไปเที่ยวแล้วก็มีชื่อเสียงมากเลยของประเทศอินโดนีเซียนะคะดังนั้นถ้าใครไปประเทศอินโดนีเซียแล้วไม่ไป เที่ยวยังสถานที่สำคัญของเขาเนี่ยก็ถือว่านักเรียนมาไม่ถึงประเทศอินโดนีเซียนะ เมื่อกี้นะคะคุณแม่บอกนักเรียนไปว่าบุโรพุทโธเนี่ยเป็นศาสนสถานใช่ไหมคะของพระพุทธศาสนาที่มีขนาดใหญ่เลยนะคะเด็กๆแล้วก็ยังเป็นศาสนสถานนะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะอันนี้คือความพิเศษของสถานที่สำคัญของประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านประเทศต่อไปนั่นก็คือประเทศลาวนั่นเองนะคะเด็กๆซึ่งประเทศลาวเนี่ยก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่อยู่ใกล้กับประเทศไทยเรามากๆเลยใช่ไหมลูก อ่ะใช่นะคะเด็กๆเปิดไปหน้าที่30ต่อได้เลยค่ะ สำหรับในหน้าที่30นะคะก็จะเป็นภาพตัวอย่างแผนที่นะคะของประเทศลาว เด็กๆดูในหนังสือตามคุณครูเลยนะคะสำหรับแผนที่ของประเทศลาวนะคะนักเรียนในแถบสีชมพูเข้มๆนะคะก็จะเป็นพื้นที่ของประเทศลาวทั้งหมดเลยเนาะ ซึ่งเมืองหลวงของเขานะคะก็จะมีชื่อว่าเวียงจันทน์นั่นเอง เรามาสังเกตด้วยกันนะคะเด็กๆว่าประเทศลาวเนี่ย ติดกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศอะไรบ้างนะคะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะเด็กๆว่าประเทศลาวเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่นะคะติดกับประเทศไทยของเราประเทศไทยของเรานะคะจะเป็นแถบสีเขียวๆตรงนี้นะคะ ติดกับประเทศอะไรอีกเอ่ยติดกับประเทศเวียดนามนะคะประเทศเวียดนามจะอยู่ตรงนี้ ส่วน ด้านล่างนะคะทางตอนใต้ของประเทศลาวเนี่ยเขาก็จะติดกับประเทศกัมพูชานะคะ ส่วนประเทศลาวนะคะทางตอนบนเขาก็จะติดกับประเทศจีนแล้วก็มีติดกับประเทศเมียนมาด้วยนั่นเองนะคะเด็กๆนี่ก็คือลักษณะแผนที่นะคะของประเทศลาวที่ใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านในประชาคมอาเซียนของเรานะคะเขาบอกว่าประเทศลาวนะคะเด็กๆจะอยู่ติดกับประเทศไทยประเทศเมียนมา ประเทศจีนประเทศเวียดนามและประเทศกัมพูชานะคะซึ่งเมืองหลวงของประเทศลาวชื่อว่าเวียงจันทน์นั่นเองเนาะ นักเรียนคะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าคำทักทายของประเทศลาวนะคะที่คำว่าสวัสดีเนี่ย ประเทศลาวเขาพูดว่าอย่างไรมีใครทราบไหมคะเช่นประเทศไทยของเรานะคะก็จะเป็นคำว่าอะไรลูกสวัสดีค่ะสวัสดีครับใช่ไหมคะแต่ประเทศลาวของเขานะคะเด็กๆเขาจะ มีภาษาของเขานะคะซึ่งจะเป็น ภาษาที่เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมของเขาเลยนะคะเราจะเรียกว่าภาษาลาวนั่นเองดังนั้นภาษาลาวกับภาษาอีสานเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนเขาจะพูดสำเนียงที่ไม่เหมือนกันนะคะ คำทักทายนะคะภาษาลาวที่แปลว่าสวัสดีนั่นก็คือคำว่า สบายดีนะคะสบายดีนะคะ ไม่ใช่เขาถามเราว่าเราสบายดีไหมนะคะนักเรียนแต่ถ้าเขาพูดว่าสบายดีแปลว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะคะสมมุติว่าถ้าใครไปประเทศลาวเนาะเราจะได้รู้นะคะเวลาที่เราไปเจอ บุคคลที่อยู่ในประเทศลาวเนาะเราจะได้กล่าวคำทักทายเขาได้นะคะเช่นประเทศกัมพูชาเขาก็จะใช้ภาษาเขมรใช่ไหมลูกจำได้ไหมประเทศกัมพูชาคำทักทายสวัสดีของเขาคือคำว่าอะไร ซัวสเดยนั่นเองนะคะ ดังนั้นบางประเทศเนี่ยก็จะมีแทรกมานะคะ เกี่ยวกับคำทักทายนะคะ หรือว่าคำกล่าวสวัสดีต่างๆ ให้เราได้ทราบนั่นเอง หลังจากเรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนที่นะคะของประเทศลาวกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะธงชาติของประเทศลาวกันบ้าง รวมไปถึงสัตว์ประจำชาติแล้วก็สถานที่สำคัญนะคะ เด็กๆดูในหน้าที่ 31 ได้เลย สำหรับในหน้าที่ 31 นะคะ ด้านบนก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ ของธงชาติประเทศลาวนะคะ หรือว่าธงประจำชาติของประเทศลาวนั่นเอง ลักษณะธงประจำชาติของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีแถบทั้งหมด 3 แถบเนาะ ซึ่งแถบตรงกลางสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมีความกว้างมากกว่าแถบด้านบนแล้วก็แถบด้านล่างนะคะ ตรงกลางนะคะของแถบสีน้ำเงินก็จะมีรูปสัญลักษณ์นะคะของวงกลมสีขาวนะคะ เด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าวงกลมสีขาวนี้คืออะไรเอ่ย ก็คือดวงจันทร์นะคะนั่นเอง ซึ่งธงชาติของประเทศลาวนะคะ เด็กๆเขาจะมีชื่อเรียกในภาษาลาวว่าธงดวงเดือนนั่นเองนะคะทำไมเขาถึงเรียกว่าธงดวงเดือน นักเรียนบ้านเราเรียกว่าดวงจันทร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าภาษาลาวนะคะ เขาจะเรียกพระจันทร์ว่าดวงเดือนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์นะคะ บนธงประจำชาติของเขานั่นเอง นักเรียนดูนะคะ ต่อมา เรามาดูสัตว์ประจำชาติของประเทศลาวกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งสัตว์ประจำชาติของประเทศลาวเนี่ยก็จะเหมือนกับสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยของเราเลยนะคะ เด็กๆ แต่ว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยของเรานะคะ เราจะยังเรียนไม่ถึงเนาะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณเสริมความรู้ไปด้วยเลยนะคะสำหรับสัตว์ประจำชาติของประเทศลาวกับประเทศไทยนะคะ เขาจะมีสัตว์ประจำชาติที่เหมือนกัน นั่นก็คือช้างนั่นเองนะคะเด็กๆ แต่ว่าประเทศไทยเขาก็จะมีช้างไทยนะคะ อันนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ สถานที่สำคัญของประเทศลาวนะคะ เราจะเรียกสถานที่สำคัญนี้ว่าประตูชัยนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าประตูไซก็ได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมประตูชัยเนี่ย ถึงเป็นสถานที่สำคัญของประเทศลาว นักเรียนหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ถ้ายังไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณจะเสริมความรู้นะคะ เกี่ยวกับสถานที่สำคัญของประเทศลาวให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ สำหรับสถานที่สำคัญนะคะของประเทศลาวเนี่ยที่เราเรียกว่าประตูชัยนะคะเด็กๆเขาสร้างขึ้นมานะคะเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงประชาชนชาวลาวนะคะที่เขาเนี่ยได้เสียสละชีวิตนะคะในสงครามก่อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะเด็กๆซึ่งในสมัยก่อนนะคะเด็กๆประเทศลาวเนี่ยเขาจะเป็นเมืองขึ้นนะคะของประเทศฝรั่งเศสเนาะดังนั้นก่อนที่ฝรั่งเศสนะคะเขาจะ ก่อสงครามนะคะที่จะมาทำให้ประเทศลาวเนี่ยนะคะเป็นเมืองขึ้นของเขาเนี่ยเขาก็จะทำให้เกิดสงครามต่างๆใช่ไหมคะเด็กๆดังนั้นเนี่ยการเกิดเป็นสงครามต่างๆนะคะก็จะทำให้ผู้คนในประเทศของเขานะคะ เกิดการล้มตายเป็นจำนวนมากเนื่องจากผู้คนเหล่านี้ เขาใช้ความกล้าหาญนะคะเด็กๆในการเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศของเขาดังนั้นผู้คนที่อยู่ในประเทศลาวเขาจะเก่งภาษาฝรั่งเศสนะคะค่อนข้างมากๆเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการทำความรู้จักนะคะของประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศของเราในวันนี้รวมกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็จะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านไปทั้งหมด4ประเทศแล้วนั่นเอง เด็กๆคะหลังจากเรานะคะได้เรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเราไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะต้องมาทำแบบฝึกหัดกันบ้างดีกว่าซึ่งแบบฝึกหัดของคุณแนทในวันนี้นะคะเราจะลงในสมุดวิชาอาเซียนนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆเตรียมสมุดวิชาอาเซียนขึ้นมาได้เลย สำหรับแบบฝึกหัดของคุณแนทนะคะก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะเกี่ยวกับ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ2ประเทศในสัปดาห์นี้เนาะ ใครเอาขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนคำถามนะคะในแบบฝึกหัดแล้วก็ตอบลงไปในสมุดได้เลยนะคะ ข้อแรกนะคะ นักเรียนคะคำถามแต่ละข้อนะคะก็จะมาจากสิ่งที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเราไปทั้งหมดเลยนะคะจะไม่มีนอกเหนือจากในบทเรียนของเรานะคะซึ่งคำถามวันนี้นะคะจะมีทั้งหมด5ข้อนะคะที่จะให้เด็กๆเนี่ยทำลงไปในสมุดนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะคุณแนทจะยังไม่เฉลยคำตอบนะคะจะให้เด็กๆเนี่ยไปลองทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองก่อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเฉลยไปพร้อมกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆสำหรับแบบฝึกหัดของเรานะคะจะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละข้อเนี่ยคุณครูถามว่าอะไรบ้างเนาะสำหรับข้อที่1นะคะคุณครูถามว่าสัตว์ประจำชาติของประเทศลาวนะคะคือสัตว์อะไรเด็กๆก็สามารถตอบลงไปได้เลยนะคะส่วนข้อ2ธงชาติลาวมีชื่อเรียกในภาษาลาวว่าอย่างไรนะคะอันนี้คุณครูได้อธิบายให้เด็กๆฟังไปแล้วนะคะเกี่ยวกับตาสัญลักษณ์นะคะบนแถบสีน้ำเงินนะคะของธงชาติประเทศลาวนะคะ ต่อมาข้อที่3สถานที่สำคัญของประเทศอินโดนีเซียนะคะคือที่ใด นักเรียนก็เติมลงไปได้เลยนะคะข้อที่4เมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียชื่อว่าอะไร อันนี้เราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะส่วนข้อที่5ข้อสุดท้ายเมืองหลวงของประเทศลาวมีชื่อว่าอะไร เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามนะคะทั้ง5ข้อลงไปด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณแนทจะยังไม่เฉลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันในสัปดาห์หน้าเนาะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยหมดเวลานะคะในรายวิชาอาเซียนศึกษาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
JSV JSV is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day.